สวัสดีค่ะ ชาวธาตุดินทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วงปักแรกของเดือนสิงหาคมนะคะ ชาวธาตุดินได้แก่ราศีพฤษภนะคะ ราศีกันย์ ราศีมังกรจะรวมอยู่ในธาตุดินหมดเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าความรักของคุณจะเกิดอะไรขึ้น สำหรับคนที่มีคนในใจนะคะ ขอดูพลังงานความรักของชาวธาตุดินนะคะว่า ในช่วงนี้นะคะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ ธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกรเนาะ เป็นพลังงานของ การตื่นรู้ก็ได้นะคะ การได้เป็นตัวเองนะคะ ในช่วงนี้คุณเป็นพลังงานของคนที่แบบ เป็นที่หมายปองก็ได้นะคะ หรือคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะ ในช่วงนี้เนาะ ความสุขนะคะ ในเรื่องของความรักนกมองว่าความรักของคุณกำลังจะเกิด การพัฒนานะคะ หรือว่าจะมีความมั่นคงมากขึ้น มีเป้าหมายเดียวกันนะคะ หรือว่าเปิดเผยความรู้สึกกันมากขึ้นในช่วงเวลานี้นะคะ ได้มาเจอกันมากขึ้น มีเวลาให้กันมากขึ้น มีความสุขร่วมกันนะคะ พลังงานของความสุข ความเบิกบานนะคะ แล้วก็การพัฒนาความสัมพันธ์ ธาตุดิน ความรักของคุณนะคะ เป็นช่วงเวลาที่แบบเหมือนกับว่าลดกำแพงหัวใจเนาะ ถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้ไม่ค่อยแสดงออก ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สักเท่าไหร่นะคะ หรือว่ามีกำแพงสูงก็ตามนะคะ นกมองว่า ลดกำแพงลงนะคะ เชื่อมโยงกันมากขึ้น เชื่อมต่อกันมากขึ้น แล้วก็ แสดงออกถึงความรู้สึกที่มีให้กันมากขึ้น คือนกมองว่า มีการได้เปิดเผยความรู้สึกกันมากขึ้นนะคะ ด้วยพลังงานไพ่ Judgment เนาะ ความเป็นตัวเอง ความรู้สึกที่อยู่ภายในใจนะคะ ความรู้สึกที่มีให้กันและกันนะ จะเป็นในเรื่องของความรู้สึกนะคะ สำหรับไพ่ใบนี้เนาะ ความรู้สึกที่แบบ ที่ดีต่อใจอะ ที่จะแสดงออกให้กันและกันเนาะ เป็นความรักที่จริงใจนะคะ ความรักที่บริสุทธิ์นะ ขอดูนะคะว่าเป็นยังไงอีก มีพลังงานของชาวธาตุน้ำนะคะ กรกฎพิจิกมีน ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ หรือคุณเกี่ยวข้องกับคนไกลได้นะคะ คนที่ทำงานเกี่ยวกับ ด้านการเดินทางนะคะ เกี่ยวกับต่างประเทศก็ได้นะ เจอกันผ่านโลกออนไลน์นะคะ ความรักครั้งนี้อาจจะอยู่ห่างไกลกัน หรือว่าจะต้องแบบมีการรอคอยนะ หรือจะต้องแบบว่าเดินทางถึงจะมาเจอกันก็ได้เหมือนกันนะคะ มีคนที่เป็นนักเดินทางด้วยนะ ไพ่10ดาบนะคะ พลังงานของคนที่แบบ เปิดใจมากขึ้นนะคะ ก่อนหน้านี้ความเจ็บปวดในอดีตของคุณหรือเขาก็ได้นะคะ ที่แบบ สร้างกำแพงขึ้นมา ปกป้องตัวเองนะคะ ไม่กล้าเปิดใจอะไรอย่างเงี้ย ก็ถึงเวลาแล้วแหละนะคะ ที่จะทิ้งอดีตนะคะ แล้วก็ความกลัวต่างๆนะคะ เอาไว้ ข้างหลังเนาะ แล้วก็ เหมือนกับ พร้อมแล้วนะคะ กับการที่จะเปิดรับความรักครั้งนี้เนาะ คนคนนี้อาจจะทำให้คุณเปิดใจมากขึ้นนะคะ เปิดเผยความรู้สึกมาก เป็นพลังงานของการได้พูดคุยกันมากขึ้นนะคะ ได้เปิดเผยความรู้สึกกันนะ เนี่ย เป็นช่วงเวลาแห่งการ ตกหลุมรักก็ได้นะคะ นะ เป็นพลังงานของความรู้สึกขึ้นมาชัดเจนเลยนะคะสำหรับช่วงนี้เนาะ เนี่ย นะคะ ในสายตาคุณในสายตาเขานะคะ อาจจะมีกันและกันเท่านั้นนะคะ ไม่สามารถที่จะแบบ ไปมองใครได้อีกนะคะ ในช่วงเวลานี้เนาะ เป็นช่วงเวลาที่แบบว่า แสดงออกถึงความรักที่มีให้กันนะคะ ความรักที่แบบ หวานชื่นเนาะ ขอดูความรู้สึกที่เขามีให้กับชาวธาตุดินนะคะ ไพ่6เหรียญเขาพร้อมที่จะทุ่มเทความรักครั้งนี้ให้คุณนะคะ พร้อมที่จะ support นะ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ความรู้สึกนะคะ หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการเงินก็ได้นะ การให้เนาะ เขาอยากเป็นผู้ให้นะคะ เขาอยากเป็น คนที่แบบ เข้ามาเพื่อที่จะ ทำให้คุณเนี่ยนะคะ มั่นใจในความรักก็ได้นะ ไพ่ Tower อ่ะ คือ เหมือนเขาเข้ามาในชีวิตคุณแล้วก็ทำให้คุณตื่นนะคะ ทำให้คุณตื่น ทำให้คุณเห็น ข้อดีในตัวเองก็ได้นะ คือคุณมีเสน่ห์มากๆนะคะ ในความรู้สึกของเขา คุณมีเสน่ห์ คุณเป็นคนเก่ง มีความสามารถนะคะ เป็นคนสวยคนหล่อนะ คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่เข้ามาแล้วทำให้คุณน่ะเห็นข้อดีของตัวเองอีกมากมายนะคะ ที่คุณไม่เคยเห็นแล้วคุณก็ได้เห็นนะคะ ได้รู้นะ ความสามารถของตัวเอง ศักยภาพของคุณจะออกมาแบบ เต็มที่มากๆนะคะ เมื่อคุณได้เจอคนคนนี้ คุณอยู่ในความสัมพันธ์เนาะ ไพ่2เหรียญนะคะ กับไพ่ Temperance เป็นไพ่ที่แบบ เหมือนเกี่ยวข้องกันอยู่ตลอดเวลานะคะ นะ เป็นไพ่ของหมายเลข2นะคะ ไพ่ของเนื้อคู่ก็ได้นะคะ ไพ่ของการที่แบบ ไม่ได้หลุดออกจากกันไปไหนอ่ะ คืออยู่ด้วยกันนะคะ คู่กันนะ พยายามที่จะแบบ คือมีการเชื่อมโยงถึงกันนะคะ แล้วก็เป็น ความรู้สึกที่เขาเนี่ยนะคะ ก็อยากที่จะ เหมือนความรู้สึกของเขาเนี่ยส่งถึงคุณเนาะ ถ้าถามว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ เขาไม่สามารถที่จะต้านทานความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณได้นะคะ ถ้าเกิดก่อนหน้านี้เขามีกำแพงนะคะ เขาไม่สามารถที่จะต้านทานความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณได้เลยนะคะ แล้วตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์เนาะ มีคนเข้าหาเยอะ แต่เขาปิดนะคะ เขาปิดกั้นเนาะ เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ย เขาก็รู้แล้วแหละนะคะ ว่าความรู้สึกของเขามีให้กับคุณนะคะ เป็นอะไรที่แบบ อาจจะ ดึงดูดซึ่งกันและกันอยู่เสมอๆนะคะ แล้วก็เป็นพลังงานที่เขารู้สึกว่าคุณดึงดูดเขา มากๆนะคะ เขาไม่สามารถที่จะต้านทานอารมณ์ความรู้สึกของเขาได้นะคะ เขารู้สึกอย่างไรนะคะ คุณเป็นคนที่น่าค้นหา น่าค้นหานะคะ เป็นคนสวยคนหล่อนะคะ เป็นคนที่แบบ บางทีเขาก็คาดเดาคุณไม่ออกนะคะ สำหรับคนคนนี้ เขามองว่าคุณน่าหลงไหลนะคะ ตัวเขาเองนะคะ ก็รู้อยู่แล้วนะว่าคุณน่าจะเป็นคนที่ ไม่ได้เปิดใจให้กับใครง่ายๆเนาะ เป็นคนที่ คือเขารู้สึกว่าตัวคุณเนี่ย ไพ่ Queen of Swords ใบนี้นะคะ เขาหลงเสน่ห์คุณนะ ไพ่ใบเนี้ยมีพลังงานของพ่อไม้แม่ไม้นะคะ ชาววันจันทร์นะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ ธนูขึ้นมาเนาะ คือ เขาเนี่ยนะคะ เสพติดคุณมากเอาจริงๆนะคะ ยิ่งคุณมีความเป็นตัวเองนะคะ ยิ่งคุณแบบ คุณเป็นคนที่เก่ง คุณเป็นคนที่แบบว่า มีบุคลิกเป็นของตัวเองอย่างชัดเจนเนี่ยนะคะ เขาชอบมากนะคะ ในสิ่งนี้นะ เขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถที่จะต้านทานความรู้สึกที่มีให้กับคุณได้ อย่างที่นกบอกนะคะ นะ บางคนก็อาจจะมีสีผิวที่แตกต่างกันได้ด้วยนะคะ มีรอยสักก็ได้ ขอดูซิว่า เขาจะทำอย่างไรต่อนะคะ กับคุณนะ ไพ่ The World นะ เหมือนคุณเป็นความสดใส เป็นโลกใบใหม่ของเขาเนาะ แล้ว ไพ่ใบนี้เหมือนกับว่าเขาอยากจะหยุดอยู่ที่คุณแล้วนะคะ คุณเป็นความสุข คุณเป็นความสดใส คุณเป็น ความสว่างไสวในชีวิตเขาเนาะ เนี่ย โอ้ย เขาก็คือ ถ้าถามว่าเขาจะทำอย่างไรต่อนะคะ ยังไงเขาก็คงจะต้องแบบ อยู่เคียงข้างคุณให้ได้อะนะคะ ความสุขของเขาก็คือการมีคุณอยู่เคียงข้างนะคะ การได้อยู่เคียงข้างคุณนั่นเองเนาะ ตัวเขาเองนะ ชื่นชมคุณมากๆนะคะ คนคนนี้เนาะ action ของเขาเนี่ยเขาจะเข้าหาคุณ มากขึ้น สื่อสารมากขึ้น แล้วก็อย่างที่บอกว่ามีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์นี้นะคะ สำหรับพลังงานของ ชาวธาตุดินในช่วงนี้ มีชาววันเสาร์ขึ้นมาด้วยเนาะ มาดูนะคะว่าไพ่สรุปเป็นอย่างไรนะคะสำหรับพลังงานของ ชาวธาตุดินนะคะ เหมือนตกอยู่ในห้วงอารมณ์ของความรักนะคะ ความโรแมนติกเนาะ คือแบบว่า ไม่ว่าคุณจะอยู่ห่างไกลกันยังไงนะคะ เหมือนกับว่าคุณกับเขาเนี่ยมีพลังงานที่แบบ เชื่อมโยงถึงกันสื่อถึงกันได้นะคะ มีความคิดถึงนะคะ มีความรู้สึกที่มันดีฟนะคะ อยู่ในห้วงอารมณ์ของความคิดถึงความหลงไหลความปรารถนาอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นพลังงานแบบนั้นนะคะ แล้วก็ไพ่ใบนี้เป็นไพ่หนึ่งดาบนะคะ ก็คงเป็นช่วงเวลาที่แบบ หลงไหลซึ่งกันและกัน มากๆอะนะคะ แล้วเป็น เอากันและกันออกจากหัวไม่ได้อะนะ ถ้าถามว่าแนวโน้มจะเป็นอย่างไรก็คือได้พัฒนานะคะ ได้พัฒนาความสัมพันธ์นี้แน่นอนเนาะ ประมาณนี้นะคะสำหรับความรักของชาวธาตุดินเนาะเป็นช่วงเวลาแห่งความรักความสุขนะคะ ที่คุณจะได้รับ ใครสนใจนะคะ อยากดูเพิ่มเติมเป็นพลังงานของคุณเองนะคะ คุณสามารถที่จะแอดไลน์เข้ามาสอบถามแล้วก็จองคิวกันก่อนได้นะคะ ใครสนใจ น้ำมันว่านมหาเสน่ห์รันจวนใจนะคะ คุณก็สามารถติดต่อมาได้ด้วยเช่นกันค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยนะคะ ทุกการรับชมรับฟัง ทุกการกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้กับช่องของเรานะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในความรักนะคะ สวัสดีค่ะ